ในพระธรรมเลวีนิติบทที่ สิบหก พระคัมภีร์ได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องที่สำคัญมากสำหรับชาวอิสราเอล นั่นก็คือว่าวันลบมลทินหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า The Day of Atonement ในวันนี้นะครับจะมีการถวายเครื่องบูชาที่จะครอบคลุมความบาปของชาวอิสราเอลทั้งหมดสำหรับตลอดทั้งปี พิธีกรรมที่สำคัญอย่างหนึ่งที่จะทำกันในวันลบมลทินนี้คือการ ฆ่าแพะตัวหนึ่งแล้วเอาเลือดของมันเข้าไปถวายในเต็นท์นัดพบหรือพระวิหาร แล้วจะมีอีกพิธีกรรมหนึ่งนะครับที่เขาจะเอาแพะอีกตัวหนึ่ง แล้วมหาปุโรหิตจะวางมือบนหัวของแพะแล้วสารภาพบาปของอิสราเอล พระคัมภีร์บอกเราว่าให้บาปทั้งสิ้นของพวกเขาตกลงบนหัวแพะนั้น หลังจากนั้นจะมีคนนำแพะตัวนี้ส่งไปในถิ่นทุรกันดารนะครับ พระคัมภีร์บอกเราว่ามันจะบรรทุกความผิดทั้งหมดไปยังที่เปลี่ยว เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับชาวอิสราเอลสมัยนั้น แต่พระคัมภีร์ใหม่ก็เปิดเผยให้เราเห็นว่าพิธีกรรมเหล่านี้ไม่ได้มีประสิทธิภาพ ไม่ได้มีอำนาจในการให้อภัย ในการยกโทษ ในการลบล้างความผิดบาปของชาวอิสราเอลจริงๆ มันเป็นภาพสะท้อนที่เล็งไปถึงตัวจริงในพระเยซูคริสต์ ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ ห้าสิบสาม เราก็พบภาษาที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราเห็นในเลวีนิติบทที่ สิบหก พระคัมภีร์บอกเราว่าพระยาเวห์ทรงวางความผิดบาปของเราทุกคนไว้บนตัวท่าน ในพระคัมภีร์ข้อนี้ดูเหมือนว่าพระบิดากำลังทำหน้าที่ของปุโรหิต แล้วพระเยซูพระบุตรของพระเจ้าอยู่ในฐานะของแพะ พระคัมภีร์ก็บอกเราว่าท่านก็แบกบาปของคนเป็นอันมาก จริงๆแล้วนะครับ ความหมายที่แท้จริงของวันลบมลทินสำเร็จสมบูรณ์ในพระเยซู แพะที่แท้จริงไม่ได้เป็นสัตว์นะครับ แต่เป็นมนุษย์เป็นผู้ชายคนหนึ่งชื่อเยซู พระเยซู ชาวนาซาเรต นั่นคือพระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระองค์ได้แบกรับความผิดบาปของเราที่เชื่อในพระองค์ พระเยซูได้ถูกฆ่าตายได้ถูกลงโทษแทนที่พวกเรา เพราะฉะนั้นมันก็สมควรแล้วนะครับที่เราจะสรรเสริญและนมัสการพระบุตรที่ได้แบกรับความผิดบาปของเรา เปโตรบอกว่าเพื่อว่าเราจะตายต่อบาปได้ และดำเนินชีวิตเพื่อความชอบธรรม ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเสียสละของพระเยซูเพื่อพวกเรานะครับ